สี่วิธีต้านความเครียด ทำยังไงไม่ให้ตัวเองเครียดนะ สี่วิธีนี้จะมาแบ่งปันให้ทุกคนเอาไปใช้เอาไปทำกัน อ่า วิธีที่หนึ่งคือไม่ทานมื้อเย็นหนักจนเกินไปนะ ก็คือทานอาหารเบาๆอ่ะ อะไรก็ได้เป็นอาหารว่างหรือผัดผักหรือ อ่า สลัดหรือผลไม้อะไรแบบนี้นะ อย่าไปทานของหนักมื้อเย็น วิธีที่หนึ่ง วิธีที่สอง ไม่ทานเนื้อสัตว์ หรือลดปริมาณเนื้อสัตว์ลง เคยไหม เวลาเหมือนคุณแบกของอ่ะ หนักๆอ่ะ เวลาที่คุณแบกของหนักๆ มันก็รู้สึกเหนื่อยใช่ไหมอ่า ดังนั้นถ้าคุณทานเนื้อสัตว์ เนื้อสัตว์เนี่ย เวลาที่มันเข้าไปในกระเพาะเราแล้วเนี่ย ในร่างกายของเราเนี่ย มันใช้เวลานานนะ กว่าจะย่อยสลายหรือว่าทำ เอ่อ มันเอาไปใช้ได้เนี่ย ประมาณ เอ่อ เจ็ดวันเลยนะ กว่าจะออกหมดจากร่างกายเรา มันก็เลยทำให้ร่างกายเราเนี่ยทำงานหนัก แล้วทำให้มันเกิดอาการเครียด นี่คือเหมือนเราแบกของหนักอะเราก็เหนื่อย เพราะฉะนั้นกระเพาะเราอะเมื่อเราทานของหนักไปแล้วก็ทำให้กระเพาะเนี่ยทำงานหนัก มันก็เลยร่างกายมันก็เลยรู้สึกเหนื่อย มันก็เลยทำให้เราเนี่ยเครียด นี่แหละ อืม เครียดได้ง่าย การที่เรา เอ่อ ลดปริมาณทานเนื้อสัตว์ได้เนี่ย วิธีที่สองอะนะ อ่า มันจะทำให้เราไม่เครียดง่ายๆ วิธีที่สาม อ่า ทานผักผลไม้นะ วิธีที่สาม ทานผักผลไม้ หรือข้าวกล้องนะ อันนี้จะเวลาเราทานเข้าไปเนี่ย ทานผักผลไม้หรือทานผลไม้มากๆเนี่ย จะทำให้เรารู้สึกสดชื่น มันจะทำให้เราไม่ค่อยเครียด เวลาเจอสถานการณ์หรือเจออะไรบ่อยๆเนี่ย ผลไม้จะช่วยได้ดีมาก อ่า มันจะทำให้ อ่า ร่างกายของเราเนี่ย แล้วก็ อ่า เส้นประสาทต่างๆ ในสมองของเรา ในร่างกายของเราเนี่ย ทำให้สดชื่น อ่า นี่แหละ ที่สามนะ ข้าวกล้องหรือว่าผักผลไม้ จะทำให้เราไม่เครียด วิธีที่สี่ก็คือน้ำเต้าหู้อุ่นๆนะ อ่า ลองไปหาทานดู น้ำเต้าหู้อุ่นๆ แล้วก็กล้วยนะ นั่นแหละ ทานลองหามาทานดูนะ แล้วจะสี่วิธีเนี้ยมันจะเป็นวิธีง่ายๆ แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ค่อยเครียด ต้านความเครียดได้ แล้วความเครียดเนี่ยมันเป็นบ่อกเกิดของโรคต่างๆ ที่จะตามมา เพราะฉะนั้นถ้าหากเราไม่ต้านความเครียดออกไปจากตัวเราก่อน มันก็จะทำให้เรา